สวัสดีจ้าทุกคนทักทายจ้าเจอกันกับพี่นุ่นเหมือนเดิมมื้อนี้ก็ อ่า กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่จ้ะ กินข้าวเสร็จก็เลยต้องล้าง ถ้วยล้างซ้ำ ต้องล้างสิ่งของ ล้างเตาอีกจ้ะ เพราะว่าถ้าบ่ล้างมันก็มีกลิ่นเหม็นเนาะค่ะพี่นุ่นก็เลยต้อง ล้างให้มันสะอาด มื้อนี้เฮ็ดสเต็กเนื้อให้พ่อใหญ่กิน มันก็เลยต้องมีกลิ่นน้ำมันจ้ะพี่นุ่นก็ต้องล้าง เตาให้เรียบร้อยเลย ระหว่างที่ล้างเตานะคะก็มาทักทายนี่แหละค่ะมาสวัสดี เพื่อนๆเนาะเป็นจั่งใดกันหน้าหนาวแล้วเด้ทางเมืองนอกก็ได้ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะเย็นคักเย็นแน่ ยามมื้อนี้ย่างไปซื้อของอยู่จัมโบ้อยู่โลตัส โลตัส <laughs> ย่างไปซื้อของซื้อของอยู่ ซุปเปอร์ ป้าติโจมันหนาวได้หนาวดีแท้ สิแล้วพี่น้องอยู่เมืองนอกก็ได้เนาะ มันต้องมันต้องทำใจอะ เพราะว่าเราได้มาอยู่นี่แล้วเด้ มันต้องไปปรับสภาพ ปรับสภาพตัวเองแล้ว ใส่เสื้อผ้าหนาๆเอาดูแลตัวเองจ้ะ วิตามินซีอย่าให้ขาดโรคหวัด สิได้บ่เป็นหวัดค่ะ เดี๋ยวพี่นุ่นก็ ลูกค้าก็จะมาทุ่มหนึ่งพี่นุ่นก็จะได้เตรียมตัวเฮ็ดงานอีกรอบหนึ่ง วันศุกร์ก็ วันศุกร์ก็ลูกค้าแน่นเอียดเลยวันศุกร์อะวันพฤหัสมื้อก็ สามสี่ชั่วโมงแล้ววันวันศุกร์อีกสี่ชั่วโมงกว่า สี่ห้าชั่วโมงวันศุกร์ก็ได้ ก็ดีใจอยู่ค่ะที่ ที่ลูกค้าเพิ่นมาใช้บริการนำเราพี่นุ่นก็ถือว่าแสดงว่าเราทำงานดีเนาะค่ะเนาะ เราใส่ใจกับลูกค้าเพราะว่าคันเพิ่นกลับมาก็ นี่ล่ะคือความ ดีดีใจของคนทำงานนะจ๊ะถ้าเพิ่นกลับมาเราก็ดีใจ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่นุ่นอยากจะมาแบ่งปันก็คือ อ่าส่วนมากเรา คนเฮานี่มักไปแคร์คำเว้าของคนอื่นเนาะค่ะเนาะไปไป ไปเอาคำเว้าของคนอื่นมาใส่ใจแล้วก็ เอามาให้ตัวเองทุกข์ทุกข์ใจอะค่ะ ซึ่งมันเป็นมันเป็นการแบบ ทำลายทำลายตัวเองโดยที่บ่รู้ตัวเดะค่ะ จิตตก คำเว้าของคนอื่นนี่มัน มันเหมือนกับมีดสองคมอีหลีจ้ะมันมันมันเป็นดาบอะ เป็นดาบสองคมที่ที่ทำลายมนุษย์ด้วยกัน บางคนที่ว่าอ่า บ่เป็นของบ่เป็นตัวของตัวเอง ถ้าผู้ใดเว้าอิหยังแหน่นี่ก็ สิคล้อยตาม สิเอ้อออห่อหมกไปนำเพิ่นน่ะจ้ะ ซึ่งตัวนี้เราก็ต้องระวังเนาะค่ะเนาะ เราต้อง มีสตินะคะ พิจารณาก่อนว่า เอ๊ะ สิ่งที่เขาเว้าให้เรานี่มันมันมันแม่นมันตรงบ่หรือว่ามัน หรือว่าเราเป็นตามที่เขาเว้าเราก็ เอามาปรับปรุงแค่นั้นเองจ้ะ ถ้ามันบ่แม่นตามที่เขาเว้าก็บ่ต้องไปใส่ใจ แค่นี้เอง บางคนก็ ไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นหลายจน จนกลับมาให้เจ้าของจิตตก ให้เจ้าของบ่เป็นอันเฮ็ดการเฮ็ดงาน นี่ล่ะค่ะ มันเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นพลังงานด้านลบ ที่มันฉุดเราอะค่ะ บ่ให้เรา มีความคิดสร้างสรรค์ ให้เราอยู่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องบ่เป็นเรื่อง เรื่องไร้สาระ ทำมันบ่ได้ช่วยอิหยังได้เลยค่ะ เรื่องแบบนี้ มันบ่ได้ช่วยเราเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเราหรอก เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคนหูเบา อย่าไปคนเป็นคนที่ว่าเอ่อเก็บคำเว้าของคนอื่นมาใส่ใจจนตัวเองบ่เป็นกลาง ทำงานบ่เป็น บ่เป็นตัวของตัวเอง มันบ่แม่นจ้ะ ตัวของเราเราก็ ใช้พิจารณาเอาความคิดเรา มัวแต่ไปแคร์คำคน บ่ได้ทำมาหากินอิหยังดอกจ้ะ เขาบอกว่าอันนั้นบ่ดีอันนี้บ่ดีก็เชื่อเขา เขาบอกว่าอย่าไปเฮ็ดเพราะมันบ่ดีก็ไปเชื่อเขา บางครั้งยังบ่ได้ ยังบ่ได้ลงมือทำจ้อย ไปฟังคนอื่น อันอันแฮ่งผู้ใดแฮ่งมาเว้าให้นินทาให้นี่คันคันได้ยินแล้ว แฮ่งเก็บมาคิดเดะบัดนี้เอามานอนคิดนั่งคิดนอนคิด ให้เจ้าของกลุ้มใจ ตัวของคุณคุณอยากทำอะไรคุณทำเลย คุณอยากกินอะไรคุณก็กิน คุณอยากได้อะไรคุณก็มีไปทำไป คนอื่นบ่ได้หาเงินให้เฮาบ่ได้เอาเงินเดือนมาให้เฮาใช้ หามันเอาเงินเดือนมาให้เฮาใช้นี่ ลองฟังค่ะ ฟังจักหน่อยก็ได้จ้ะถ้าเขาบ่ได้มาซอยอีหยังเฮานี่ เปิดดากนี้โลดจ้ะอย่าไปแคร์อย่าได้แคร์ อย่าได้แคร์คำคนอย่าได้ อย่าได้แคร์อย่าได้แคร์เดี๋ยวมันจะจนใจเราเอง จะไปหาเฮ็ดหาทำจ้ะ โฟกัสคนที่เฮาฮักเนาะค่ะเนาะแล้วก็โฟกัสคนที่ฮักเฮา เพราะว่าคนที่อ่าเฮาฮักแล้วก็คนที่ฮักเฮาด้วยใจที่อ่ามาจากใจก็คือคนในครอบครัวของเฮานะคะบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเฮาสามีเฮา อ่าญาติพี่น้องเฮาบางคนก็อาจจะ ดีบางคนอาจจะบ่ดีก็ก็ว่ากันไปแล้วเฮาก็เลือกเบิ่งเอาจ้ะเฮาใหญ่แล้ว นั่นล่ะค่ะ เฮาเอาเวลาไปใส่ใจดูแลคนในครอบครัวเฮาดีกว่าดีกว่าเฮาเอาไปเอาหูเฮาเอาใจของเฮาเอาความคิดของเฮา ไปโฟกัสเรื่องบ่เป็นเรื่องค่ะมันจะเฮ็ดให้เฮาเสียสุขภาพจิต อารมณ์แบบนี้มันมันเป็นอารมณ์ที่อ่า บ่ดีค่ะยิ่งไปคิดยิ่งไปหมกมุ่นแล้ว เฮาก็ยิ่งจะดึงดูดพลังงานลบๆเฮาก็จะเจอแบบเนี้ยค่ะบ่ว่าจะเป็น เอ่อคนรอบข้างหรือสังคมหรือว่าเพื่อนร่วมงานค่ะเฮาไปโฟกัสเรื่องอ่า ที่บ่ดีบ่สบายใจนะเฮายิ่งจะเจอได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราพี่นุ่น อยากจะให้ทุกคนนะคะ ให้ให้ใส่ใจคนที่เฮาฮักดีกว่าเนาะค่ะเนาะเอาเวลาไปแคร์เพิ่นพ่อแม่เฮานี่สามีเฮาแบบนี้ ลูกเฮาแบบนี้คือคนที่ถึงเฮาจะเป็นแบบใดเขาก็ยอมรับเฮาถึงเฮาจะบ่ดีจะเลวมาจากใจพ่อกับแม่ หรือว่าลูกเฮานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะยอมรับเฮาได้ ทุกเวลาบ่มีว่าสิบ่ให้อภัยเฮานี่ล่ะค่ะโฟกัสคน คนในครอบครัวดีที่สุดนะคะคนอื่นก็คือคนอื่นเขาบ่มีอิหยังเจตนาดีก็ก็เฮาไปจนตลอดชีวิตดอกอย่างน้อยก็มาแสดงความยินดีปรีชากับเฮา แต่ลึกๆแล้วเขาก็ต้องเอาตัวรอดของเขาเอาตัวรอดครอบครัวของเขาแม่นบ่คะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปใส่ใจอย่าไปเก็บมาใส่ใจมันจะเฮ็ดให้เราเสียสุขภาพจิตซื่อๆเนาะค่ะ ก็เอามาทักทายเล่นๆมื้อนี้พี่นุ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปอิหยังแบบมากมายหรอก คือ คือฮอดทุกคนนะคะ <laughs> อยากมาเว้ามอยซื่อก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า